上手に焼けました。
สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่านะครับ Monster Hunter Rise ที่โหนสลิงผ่านทางมา ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเต้ยนะครับ คนดีคนเดิมสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับก็เป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสารของ
ผมจะพูดกับคุณอย่างตรงไปตรงมาก็แล้วกันนะคุณแอนเดอร์สัน
เจ้ามังกรเลวิทันสุดรักสุดหวงแหนของ Hunter หลายๆคนนั่นก็คือเจ้า lagiacrus นั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์ Monster Hunter นะครับ Monster Hunter Rise Monster Hunter Rise Sunbreak อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรานะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมขอเพื่อนๆสัก 5 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับเจ้า lagiacrus เนี่ยก็เป็น monster flagship นะครับที่หลายคนรอคอยนะ ก็เป็น monster ที่โดดเด่นมากนะครับในภาคไตร แต่ก็มีข่าวอัปเดตมาครับว่าทำไมนะเจ้าตัว lagiacrus เนี่ยถึงไม่ได้มาปรากฏตัวในภาคหลังๆให้เพื่อนๆได้เล่นกันนั่นเองนะครับ เจ้า lagiacrus เนี่ยก็เป็น monster รูปร่างที่เพื่อนๆเห็นชัดเจนนั่นคือมันเหมือนจระเข้นะครับ แล้วก็มี map ของตัวเองนั่นก็คือ map Flood Forest นั่นเอง ซึ่งเราได้เล่นกันในภาค Rise ด้วยนั่นเองนะครับ เป็น monster ที่จัดอยู่ในประเภทกลุ่มเลเวเทียนนะครับ จากเพื่อนๆสังเกตโมเดลก็คือจะมีลำตัวยาวนะ แล้วก็การเคลื่อนที่ส่วนหนึ่งก็จะไถลไปตามพื้นได้นั่นเอง ซึ่งในภาค Rise แล้วก็ Sunbreak ที่เราได้เล่นได้ต่อสู้ด้วยก็จะเป็นเจ้าตัวมิตซูซุเนะนะครับตัวนี้ แล้วก็เจ้าตัวอามาดอนนะครับที่โผล่มาให้เราได้เล่นกัน มันทำให้เพื่อนๆเกิดคำถามว่า เอ้ยทำไมก็มีโมเดลของกลุ่มเลเวเทียนแล้วนี่นา แล้วทำไม lagiacrus ที่มีโมเดลแบบเลเวเทียนเนี่ยถึงไม่ได้กลับมาด้วยในภาค Sunbreak ล่ะ ซึ่งคำตอบนะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ในบทความของ IGN นะครับที่ได้สัมภาษณ์ ทีมงานนะทีม dev ของ Monster Hunter นะครับ คุณริวโซซูจิโมโตะแล้วก็คุณโยชิทาเกะซูซูกินะครับที่เป็น dev หลักของภาคนี้นั่นเอง ทาง dev นะครับก็ได้ให้คำตอบว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างโชคไม่ดีเลยนะครับ ที่ lagiacrus เนี่ยใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวที่คล้ายๆกับงูนะ แล้วก็บริเวณลำตัวของเจ้า lagiacrus เนี่ยเลื้อยไถลไปตามพื้นนะครับ แล้วก็มีหลายส่วนที่ติดพื้นมากๆเลย โดยการจะเขียนข้อมูลหรือเขียนโค้ดให้แอนิเมชันของเจ้าตัว lagiacrus เนี่ยตอบสนองกับพื้นผิวที่ต่างชั้นไปในภาค Rise หรือ Sunbreak นะครับ ซึ่งเพื่อนๆได้เล่นก็จะเห็นว่าพื้นมันมีต่างระดับหลายชั้นมากนะครับ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ แล้วก็ใช้เวลามากๆนะครับ โดยคุณซูจิโมโตะเนี่ยก็ได้อธิบายต่อไปว่าเราพยายามที่จะเอามันกลับมาแล้วนะ แต่มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยในเรื่องของเทคโนโลยีที่จะทำให้การเคลื่อนไหวของ lagiacrus เนี่ยตอบสนองต่อพื้นที่ต่างระดับนะครับ ถ้าพูดไปถึงเทคโนโลยีซับซ้อนเรื่องการสร้างเกมเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นบั๊กนะครับของไซเบอร์พังนะที่คนตัวลอย เป็นลักษณะเดียวกันเลยครับ คือในการสร้างเกมเนี่ย เขาจะทำ terrain ขึ้นมาก่อนนะคือพื้นผิวขึ้นมาก่อน แล้วค่อยเอาตัว Object เนี่ยไปวางนะครับทำให้การสร้าง Object เนาะที่เขียนโค้ดให้มันตอบสนองต่อระดับพื้นผิวเนี่ยมันซับซ้อนมากๆนั่นเอง ซึ่งถ้ามองไปถึงเรื่องการลงทุนนะครับเพื่อนๆก็การทำเกมก็คือการทำสินค้าแหละครับ เพื่อนๆลองเปรียบเทียบก็คือเรามีนักพัฒนาเกมเนี่ยสัก 10 คนเนาะกับเวลา 1 เดือนนะครับ ถึงจะสามารถทำตัวแอนิเมชันของเจ้า lagiacrus เนี่ยได้สำเร็จซึ่งอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นนะครับ อาจจะซับซ้อนกว่านั้นมากๆเลย ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราใช้ dev 10 คนกับเวลา 1 เดือนเนี่ย เราสามารถพัฒนาหรือทำ monster ที่มีการเคลื่อนไหวที่ไม่ซับซ้อนเท่า lagiacrus เนี่ยออกมาได้ 2-3 ตัวเลย มันก็เป็นอะไรที่ลงทุนแล้วคุ้มค่ามากกว่านั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับเขาก็ได้อธิบายนะถึงการเคลื่อนไหวของตัวมิตซูซุเนะแล้วก็อามาดอนไว้ด้วยนั่นเองนะครับ การเคลื่อนไหวของ 2 ตัวนี้เนี่ยก็เป็นการลากลำตัวไปกับพื้นนะครับ คล้ายๆกับตัว lagiacrus นั่นแหละ แต่ว่ามีเฉพาะบริเวณส่วนหน้าอกของมิตซูซุเนะนะครับ เท่านั้นนะครับที่แตะกับพื้นนะทำให้สามารถจัดการแล้วก็ดูแลการเคลื่อนไหวได้ง่ายกว่านั่นเอง ซึ่งก็จะแตกต่างกับเจ้าตัว lagiacrus นะครับที่มันเชิดมาแต่หัวนะ แล้วก็ลำตัวแล้วก็ท้องของมันเนี่ยแนบราบไปกับพื้นเลยนะครับ เหมือนกับตัวจระเข้นะ โดยในภาค Rise เนี่ยเจ้าตัวลาเวเทียนทั้ง 2 ตัวนะ ก็คือเจ้าตัวมิซูซูเนะแล้วก็อามาดอนเนี่ยสร้างขึ้นมาหลักๆ เลยเพื่อที่จะให้ต่อสู้กับนักล่านะครับ บนพื้นดินนะครับ จะแตกต่างกับเจ้าตัว lagiacrus นะครับ ซึ่งเป็น monster หลักที่อยู่ในภาคไตรนะ ซึ่งภาคนั้นเนี่ยเขาก็จะชูเรื่องการต่อสู้ในใต้น้ำนะครับนั่นคือ Water Combat นั่นเองนะ ทำให้การเคลื่อนไหวของเจ้า lagiacrus เนี่ยเน้นไปทางการเลื้อยการลื่นไหลนะครับ การว่ายในน้ำมากกว่านั่นเองนะ ซึ่งนอกจากนี้นะครับก็มีรายงานจาก คุณไกจินฮันเตอร์อีกว่านะครับ มันก็ยังมี monster ที่ลักษณะคล้ายงูอีกหลายตัวนะครับ ที่ เรานึกถึงกันก็อย่างเช่นนาจาราล่านะจากภาค Monster Hunter 4 นั่นเองนะ ก็ทำให้อนุมานได้ครับว่า monster ที่มีลักษณะการเคลื่อนไหวแบบไหลเลื้อยนะเหมือนงูก็อาจจะ <laughs> ไม่ได้กลับมาในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ ไม่ถึงกับขนาดหมดหวังนะครับ เพราะมันเป็นแค่ถึงความยากทางเทคโนโลยีนะครับ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เลยนะ สำหรับเพื่อนที่รออยู่ก็เราก็รออย่างมีความหวังกันต่อไปแล้วกันนะครับ ก็ไม่แน่ว่านะครับในการฉลองครบรอบ 20 ปีนะของ Monster Hunter นะครับในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย เราอาจจะได้เห็น monster ที่เรารักกลับมากันนั่นเองนะ ต้องรอดูต่อไปแล้วกันครับ และนี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวคราวนะครับของ Monster Hunter Rise นะครับที่จะอัปเดต DLC ขนาดใหญ่อีกทีในวันที่ 30 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ และนี่ก็เป็นข่าวคราวของ monster สุดรักสุดห่วงของเรานะ lagiacrus ทำไมถึงไม่ได้กลับมานั่นเองนะสำหรับวันนี้ผมเต้ยนะครับ ลาไปก่อนแล้วกัน พบกันใหม่วิดีโอตัวหน้าครับผม Happy Hunting ครับ